ตามไปแล้ว หยุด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  ไปแล้วเก่าป้าไปแล้วบัดนี้คือแห้ง
เสียง เสียงมึง เสียงดัง กอดข้อ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ได้สายยางแล้ว วิ่งตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยเลยค่ะ
โอ้กาดเปียกเว้ย มา
หนีดีกว่า หนีดีกว่า
ตาม
มามาถอยแล้วมาถอยแล้วเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหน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 แล้วนั่นอย่าไปได้อย่าไปได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ดาวพี่ดาว มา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  เฮ้ย
อาบน้ำก่อน
มาอาบน้ำมาอาบน้ำแล้วเร็วเร็ว
มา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  ระวังระวัง ระวังรถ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 
หยุด
กินน้ำไหมเนี่ย หนาวหนาวหนาว
หนาวพ่อลมหนาวมาแล้วอุ้ยไส้แล้วอุ้ยอุ้ย
ปล่อยปืนผีแลนเลย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกแตกเมดแตกเมดฮักเมดลูก
ไประวังรถไป
เฮ้ย ขั้นเขียวพ่อเป่าเด้
หนาวเนาะ
หนาวลมหนาวนี่มาอาบน้ำให้คนนี่โอ้มาอาบน้ำให้สร้างน้อยนี่
อาบไปฟังเดียวฟังดีมั้ย
<laughs> ดำข้างหนึ่งโอ้ยอกโลกดีเนาะมิ่ง โอ้ย ไปไหนเนาะเฮ้ยเฮ้ยไปนะผมขอไปเล่นนะพ่อ เออเออ เออพ่ออ้วนบอกว่าให้ไป
เสียงอีกเสียงอีก
เสียง
อ้วน
ก็ผมอยากไปเล่นแม่พ่อ
รับลุ่มหนาวรับลุ่ม
ไปแล้ว มาเด้อมามามา อยากไปเล่นกับพี่ๆแหม ผมอยากไปเล่นกับพี่ๆพ่อเปานี่เฮ้ย เนาะ รถเห็นรถซาเล้งแล้วค่ะ เห็นรถซาเล้งแล้วเด้อ เห็นรถซาเล้งแล้วเด้อระวังเด้อรถซาเล้งระวังเด้อ ไปแล้วไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมหยุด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  ไป ไปน้ำแน่ครับไปน้ำแน่ครับ ตามไปแล้ว หยุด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  โอ๊ยโอ๊ยดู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  มาจอดให้ผมไปน้ำเลย
เดี๋ยว
โมโหซะเนาะ
อันตรายมากรถไหนผ่านมาบริเวณนี้นะเฮ้ยระวังระวัง
โอ๊ยมันทอตะทอน้ำเพิ่นนี่โอ้ยทอน้ำเพิ่นสิแตก
ต้องหาแนวมา
ไปแล้วเปา
ต้องหาแนวมากันดีๆ ถอยถอย
ไปแล้วเก่าป้าไปแล้วบัดนี้คือ แห้ง
เฮ้ย ออกไป
อาการแบบเหมือน เฮ้ยคือแกล้งค่ะแกล้ง
เฮ้ยระวังระวัง
คุณตามาแล้วคุณตามาแล้ว
เบาเบาเบา เบาเบา
หยุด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 
เฮ้ยเบรกเบรก เฮ้ย
โอ้ยคุณตามาแต่ใส
เบรกเบรก โอ้ย
โอ้ยหักหักหัก
ไป
อยากขึ้นรถซาเล้งว่าได้อยากขึ้นรถพ่วงรถใสโอ้
โอ้ ย
ย อะไรนี่เออ
โอ้ ย
อุ้ยไปแล้วไปแล้วโมโหโมโห
เตะรถใส่มาเตะรถใส่ไปทางนู้น ไป โอ้ย
คือแห้ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
พระเอิญ พระเอิญครับ
ย
พระเอิญนี่ยังให้เพิ่งกินมานี่ นั่น
โอ้ โอ้
ขับขับไป
ตาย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 
โอ้ยเต็มเลย
คือแห้งคือแห้ง
หมู่บ้านใส่ยางมาหาข่อยใส่บักยางสูงมาวัน ยี่สิ
ขาหลังเหรอ ยื้อซื้อกับขาหลังตีโอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
โอ้ยหนีหนีหนีกันเด้อหนีกันเด้อโอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น เอาเข้าไปข้างในเลย
เอารถออกไปเอารถออกไป เอารถออกไปเนี่ย
กระจกกระจกกระจก
ไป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 
โอ้ยผมอยากไปเที่ยว
เอารถไปจอดหน้าบ้านรถไปจอดหน้าบ้านดูเกียร์ไหม
มิงว่าผมอยากไปเที่ยวมิงว่า ขึ้นรถคันใดก็บ่ได้เลยผุนเอ้าสิปีนรั่วอีกแล้วค่ะ
เฮ้ยเนี่ย
ป่วนสุดยอดเลยค่ะแม่แม่คึกมากเลย เอาเข้าไปเอาเข้าไปเข้าไป
ถอย ถอยไป
ขอก่อนขอก่อน
โอ้โห
โอ้ ย
เอายกขามาขึ้นมาหัก เย็น
ยกขามาขึ้น
ทับไปละ
กาบ
ทับไปละเย็นนะ ทับไปละ
โอ้โห
ถอยถอยถอยมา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 พี่ถอยถอย
อุ้ยอุ้ยดูค่ะ อุ้ยเป็นหยังลูกสิเป็นหยังจะปีนไปทำไมลูกหื
ถอย ถอยมาดิ
กล้วยก็อยู่กับพ่อเปานี่
มา มาพี่ออกมาได้ซอยเนี้ยซอยเนี้ย
<laughs>
มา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 พี่แม่กล้วยแม่
พ่อก็บ่ยกขาซอยผมแน่เนาะ มันหนักขานี่
นั่งลง นั่งลงดี
ไม่อยากนั่งพ่อ
นั่งลงมาเพียบ
ไม่อยากนั่ง
มาเพียบลง มาเพียบลงนั่งลง
แจกน้ำมัน
มาเพียบกัน นั่งดี มาเพียบลง
เออ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อเปา
เสียงลง
เสียง
เสียงมาเสียง เออเรามาเรื่อยแล้ว
ไปรับออเดอร์มิ่งไปรับออเดอร์
เรามาเรื่อยกันเสียง แม่บางท่านถามมาห้องไรเก็บข้อบอสันเข้าหมู่กันถามคุณตาก่อน
ผู้ใด
เจ็บบ่ฮะ
ผู้ใด
ไม่หนึ่งได้ถามเจ็บคอไหมมันร้อง
อ๋อ
รู้สึกว่าร้องเก่งแล้วรู้สึกสงสาร
<laughs>
แต่ก่อนใบ
กลัวกลัวเจ็บคอใช่ไหม
เดี๋ยวคุณแม่ส่งฮอนคูมาให้กินมาอม
เจ็บคอไหมถามคุณตาสิ
คุณตาเก็บคอมันนี่ห้องไรนี่ บ่เป็นหยังเลยเนาะ
ว่าเป็นหยังคร
ปล่อยระบับลมในตัวลมมันไหลแบบออกปากเลย
บ
นั่งเทียกออกตูด
ไม่เป็นอะไรนะครับ
นั่งเทียกออกตูดนั่งเทียกออกปากกันสิแม่ลมนะระบบลมนะครับ
ค่ะ จะนั่งป่อนจะยืนป่อนทำไม
เอาซูเปอร์ขอเลื่อนรถไปไกล เสียง เสียงมึง ดังๆ กอดข้อพ่อมมา กอดข้อที่เขา
บ่เป็นหยังค่ะสร้างเพิ่นโตใหญ่เพิ่นเสียงก็จะประมาณนี้ล่ะคุณแม่ค่ะ
ล่มไหลล่มไม่ตัวไหล จับนมฉางมึง โคนใหญ่ไหมเนี่ยเอาถุง
โคนใหญ่แม่ลีบอกขนาด
โอ้ โคนใหญ่อยู่โคนใหญ่อยู่ไม่รีบอกโคนใหญ่อยู่
แม่ลีดูในคลิปในผ่านแบบ
ผ่านกล้องวะ
ผ่านกล้องแม่ลีก็ยังดูรู้เลยนะคะ
ไม่รีบอกโอ้โคนใหญ่อยู่ตัวนี่วะสัน ไม่รีบอกโคนใหญ่อยู่ตัวนี่เห็นปะ
ค่ะ อันนี้เราเห็นสดๆนี่ก็ ใหญ่ค่ะคุณแม่
เฮ้ยลูกเด็กวะเนี่ย บ่อิ่มเลยนี่
ขออีกปะขออีก
ถอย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 
บ่ต้องเข้าไปมิ่งบ่ต้องเข้าไปมันสิหัก
ถอย ถอยไป
โอ้ยเนาะ
ถอยมาพี่ ถอย ถอยถอยมันหักนั่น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 ถอย
ดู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 
ถอยดิ ไป
เออ
โอ้
หักหมดแล้วล่ะ
ย ไม่เหลือดอก มา
เฮ้ยแล่นแล่นหนีแล่นหนีแล่นหนีกันให้แม่กินน้ำให้แม่กินน้ำ เฮ้ย พ่อเปานี่ แกล้งช้างน้อยอีกแล้วพ่อเปานี่
ออกกำลังกายอยู่
ไป
ออกกำลังกายนะครับ ระบบย่อยอาหารมันสิได้ดีๆนะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ผมนั่งลงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเราครับ